วันนี้เวลา19นาฬิกา26นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตอนพระจักรวาารรอบปฐมทัศน์ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรทอดพระเนตรวิทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขนและทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติตอนพระจักรวาลารรอบปฐมทัศน์ซึ่งมูลนิธที่ส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา7 2พรรษา28กรกฎาคม2567 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา9 2พรรษา12สิงหาคม2567 รวมทั้งเพื่อร่วมสืบสารรักษาต่อยอดศิลปวัฒนธรรมของชาติและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้คัดเลือกตอนพระจักราวตาลอันเป็นตอนที่แสดงกฤษดาพินิหารของพระจักราห,หรือพระนารายที่อวตารล,ลงมาเป็นพระรามโอรสของท้าวทศร,รถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาเพื่อปราบฝ่ายอธรรมเปรียบรดุจพระราชวงศ์จักรีที่ประดุงความสุขความสงบให้กับพระสกฆนิกรชาวไทยตลอดมา ซึ่งนอกจากการแสดงที่วิจิตรงดงามที่แสดงโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือการได้รำอันง,งดงามถูกต้องตามจารีตแล้วยังจะได้รับฟังการบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยอันไพเราะรับชมความวิจิตรของเครื่องแต่งกายอันประณีตที่จัดสร้างขึ้นเพื่อการแสดงโขนที่ยิ่งใหญ่บนเวที เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบแล้วพระราชทานพระบรมราชาวโรการให้พลอากาศโทพักดีแสงชูโตกรรมการดำเนินงานจัดการแสดงโขนมูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพกราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะทํางานและนักแสดงโขนมูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระบรมราชวรโรกาสให้ผลอากาศเอกสถิตพงสุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัน ผู้ที่สนใจสามารถรับชมการแสดงโขนมูล,ลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตอนพระจักราวตาลได้ระหว่างวันที่7พฤศจิกายนถึงวันที่8ธันวาคมนี้ซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิเกตเมเจอร์ทุกสาขา